สวัสดีค่ะเพื่อนๆ นี่มาพบกับน้องจันผาอีกแล้วนะครับ นะ จันผาจอมสน จันผาจอมสนดื้อๆจันผาดื้อๆจันผาจอมซน
ตอนนี้เราก็มี เลข9หลักนะครับ ที่ เตรียมไว้พร้อมแล้วนะ
โอ้
สำหรับ แม่ขวัญนะ อยากได้เลขนะงวดนี้ไม่รู้จะซื้อเลขอะไรนะครับ แม่ขวัญก็เลยว่า ขอจันผาให้โชคหน่อยดีไหม เดี๋ยวเรา ม้วนตัวเลขก่อนเนาะ
จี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 จอเจี๊ยบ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 
จะเอาเลขทั้ง เลข2ตัวเลข3ตัว พอดีนะ ก็ ให้ท่านผู้ชมได้ รับชมกัน นะ ใครไม่ชอบก็แล้วแต่นะครับใครชอบก็ตาม นะฮะ สำหรับเลข ที่จะออกเนี่ยวันนี้วันที่28แล้วนะ
28แล้ว28แล้ว
ไม่รู้จะซื้อเลขอะไรดีก็เลยให้จันผาได้ บอกเลขแม่ขวัญหน่อย
ไปไหนแล้วเนี่ย
ให้แม่เฮงๆรวยๆหน่อยครับ
ไปไหนแล้วเนี่ย ฮะ ไปไหนแล้วเนี่ย
เดี๋ยวอย่าพึ่งลูกใจเย็นๆ ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ เอา ลงไปก่อนลงไปก่อน
เอากัดกระดาษมาแล้ว
ปากมันไวมากเลย
จีจอเงียบ สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมก่อน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ กินอะไรเข้าไปออกมา อะไรเนี่ย
กัดกระดาษพ่อไง
เอาออกมาเอาออกมา อย่าดื้อ เอาออกมาคายออกมา
เดี๋ยวมันก็ออกมาเองละ เคี้ยวเล่นไปงั้นนะ
จอมดื้อนะครับ ไม่เอาไม่เอาไม่ต้องมา ไปอยู่ตรงนู้นก่อน เล่นลูกบอลก่อนเนี่ย เล่นลูกบอลก่อน จอมซนนะครับ อยู่นิ่งไม่เป็น
จ๊ะเอ๋ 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 จันผาจ๊ะเอ๋ จันผาจ๊ะเอ๋จ๊ะเอ๋เด็กดื้อ
หลังจากห่างหายกันมานานนะครับ วันนี้เราก็ได้ไปเยี่ยม ช่อง เพื่อนๆพี่ๆน้องๆกันนะครับ การโคลนก่อนนะครับโคลนเขย่าเขย่า เอาเลขก่อนอะไรก่อนครับแม่ขวัญ2ตัวหรือ3ตัว
โอ้สองตัว
เอาเลข2ตัวก่อนครับไปจับให้แม่หน่อยครับ เอาลงไป จับเลขให้แม่หน่อย ลงมา ลงไปกัน ลงไป เอาไปจับเลขหน่อยจับเลขหน่อย เลขไหนขอครับขอก่อน เดี๋ยว <laughs> เห็นฮะ เลขอะไรครับ
หก
เลข6นะครับ เอาใหม่เดี๋ยว ใจเย็นครับใจเย็น ไม่ต้องรีบครับช้าๆก็ได้ ช้าๆก็ได้ เอาไปจับใหม่
รู้งานรู้งาน
จับใหม่ จับใหม่จับใหม่
เขย่าหรือยังเขย่าหรือยัง เขย่าคน
เขย่าเขย่านะ เลข6นะครับเลขแรก ขอพ่อก่อนขอพ่อก่อน ขอก่อนขอก่อน
62
เลข2นะครับ ผ่านรู้งานมากนะครับ
62 62
เราไม่เคยฝึกกันมาก่อนนะครับ <laughs> เอาเลขต่อไปครับเลขต่อไปเร็วๆ เอางี้เอา2ตัวก่อนใช่ไหมได้6 2ไปแล้วนะครับอันนี้เรา3ตัวนะ3ตัวนะครับ เดี๋ยวขอก่อน3ตัวเลข แรกนะครับ
4
4นะครับ2ตัว6 2 3ตัวเลขแรกเป็นเลข4นะครับ เขย่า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  นะครับ ขอก่อนขอก่อน เลขอะไร
45
45นะครับ
มีสี่มีห้า มีสี่มีห้า
เขย่าเขย่าเขย่าอ้าว เลขสุดท้าย เดี๋ยวนี่นะครับ
451
ครับเราได้เลขกันแล้วนะครับ2ตัวมีเลขอะไรครับ
62
2ตัว62 3ตัว
451
451นะครับ จันผาให้โชคจันผาให้พ่อแม่ โชคดีโชคดีเฮงๆรวยๆนะครับถูกหวยถูก lotto นะครับ สวัสดีครับ โอเคไหมครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับช่อง Teerek Channel ด้วยนะจ๊ะ เพื่อไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า
บ๊ายบาย